ครับ วันนี้ครับผมจะมาเปลี่ยนแนวใหม่ครับ จะทำคลิปรวมครับ ทั้งคลิปตกปลามั่ง คลิปแบบเดินชมวิวธรรมชาติมั่งครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ครับขอฝากด้วยนะครับ จะทำคลิปรวมครับ วันไหนออกหมายก็ไปตกปลาครับ วันไหนไม่ได้ออกก็จะทำพวกคลิปพวกธรรมชาติ เดินป่ามั่งอะไรมั่ง นี่นะครับ ด้านหลังของผมครับ ฝั่งนี้ก็เป็นป่านะครับ นี่ก็ปลูกพวกมันเล็กน้อยครับ ก็ข้างหลังครับกอไผ่นะครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ ลมแรงมากนะครับ อากาศดีนะครับ ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ นี่ครับสระครับ ฝายครับ ฝายข้างบ้านนะครับ วันนี้ก็น้ำก็ได้เต็มบ่อครับ ปีที่แล้วก็แห้งครับ แห้งมาหลายปีครับ ฝั่งไกลๆนั่นก็เป็นป่าข้าวโพดนะครับ ครับเป็นธรรมชาติมากนะครับ ฝากกำลังใจด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะไปทำงาน จะขี่รถชมวิวนะครับ นี่ก็ให้มาชมวิวแถวบ้านก่อนนะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้ว รักษาสุขภาพด้วยนะครับ อากาศหนาวเย็นครับช่วงเช้านะครับ ผมจะทำคลิปรวมนะครับ วันหยุดก็ไปตกปลาออกหมายครับ วันไหนก็ไม่ได้ออกหมายก็จะมาถ่ายทำเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ ขี่รถชมวิวมั่งก็เดินป่ามั่งครับ อันนี้ก็เป็นฝายครับ ฝายลงครับ ครับ ช่วงเช้าครับ อากาศเย็นสบาย ต้นมะขามเทศครับ มีสองต้นครับ ตอนสมัยก่อนเยอะครับต้นมะขามเทศครับ เดี๋ยวนี้ก็คงหากินยากครับ ครับบรรยากาศครับ ช่วงเช้าครับ ป่าเขียวสวยงามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับเพื่อเป็นคนกำลังใจทำคลิปครั้งต่อไปนะครับ ครับเป็นป่าครับ ช่วงเช้า อากาศสวยมากนะครับ ก่อนบริเวณที่ผมเดินนี่ก็เป็นป่านะครับ เป็นป่าหมดนะครับ ฝั่งเห็นครับก็เป็นภูเขา เลยเขาก็ทำทางครับจกดินไปถมทางครับ สมัยนั้นก็เป็นทางดินแดงครับ เลยเขาก็เอาดินจากบ่อนี้ครับ แต่ก่อนบ่อนี้ตื้นนะครับ ก็ช่วงที่น้ำแห้งครับ เขาก็จกไปถมทางทำทางครับ บรรยากาศสวยมากครับ ที่ผมเดินอยู่ตรงนี้ก็เป็นภูเขานะครับ ก่อนเป็นภูเขาเป็นป่าครับ เป็นป่าครับเอาบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ฝากด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปรวมครับ ตกปลามั่ง ก็ขับรถชมวิวมั่งก็ถ่ายธรรมชาติมั่งครับ ฝากด้วยนะครับ เสียงลมครับ ลมแรงมาก ครับ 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 รถวิ่งลงเขานะครับ แต่ก่อนเป็นป่าทึบน่ากลัวครับสมัยนั้นครับ ช่วงผมก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลย ตรงนี้ก็ อะไรก็เปลี่ยนไปนะครับ ครับหลังก็ปลูกมันครับ ครับ ฝั่งนู้นฝั่งภูเขาแล้วก็เป็นโซนถนนใหญ่ครับ ครับวิวบรรยากาศช่วงเช้านะครับ สวยงามมากนะครับ ครับ ผมจะพารับชมไปเรื่อยนะครับ ก่อนจะไปทำงานนะครับ เป็น กอไผ่ ปลูกมัน วิถี ชาวบ้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับ วันนี้ยายจะทำคลิปรวมให้นาๆได้รับชมครับ ให้พี่ๆนาๆได้รับชมครับ ฝากกำลังใจด้วยนะครับ ลงมอครับ ครับ ฝั่งตีนะก็แต่ก่อนเป็นภูเขาครับเขาทำทางครับ ครับ สวยงามด้วยนะครับ ครับผมขอ จบแค่นี้นะครับ ก็ จะไปทำงานนะครับเริ่มกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยครับ ก็สวัสดีครับ